ส่วนภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเรียกว่ากระแสแรงต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็เชิญชวนนะคะ ทั้งคนพิการชายหญิง LGBTQ+ ทุกคนเลยนะคะ มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กับนักแสดงด้วยกันแบบฟรีๆวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ การันตีความสนุกจากผู้ที่ได้ชมภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสัปหยด ผลงานจากผู้กำกับตัวตึงพจน์อานนท์นะคะ ที่หลังจากเข้าฉายก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี ส่งผลให้รายได้เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ ล่าสุดทางโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ได้ร่วมกับโมโนออริจินอลและสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย เปิดโอกาสพิเศษนะคะ ขอเชิญชวนคนพิการชายหญิง และ LGBTQ+ มาร่วมชมภาพยนตร์ไปพร้อมกันกับนักแสดงแบบฟรีๆ ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธิน รอบ 14 นาฬิกาโรง 14 ในวันพฤหัสบดีนี้เท่านั้นค่ะ